สวัสดีครับ บทเรียนจากประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับมันมักจะเป็นตัวกำหนดเลยว่ายุทธศาสตร์การทหารในปัจจุบันจะเป็นยังไง และถ้าจะให้พูดถึงเรื่องนี้ให้เห็นภาพชัดๆเลยเนี่ยก็คงไม่มีอะไรดีไปกว่าเรื่องราวของเรือบรรทุกเครื่องบินของราชนาวีอังกฤษแล้วล่ะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมชาติที่เคยเป็นมหาอำนาจทางทะเล ถึงยังทุ่มเงินมหาศาลกับสิ่งที่หลายคนมองว่าอาจจะล้าสมัยไปแล้วในยุคนี้ คำถามใหญ่เลยก็คือทำไมล่ะครับ ท่ามกลางเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นทุกวัน แถมค่าใช้จ่ายก็แพงมหาศาลทำไมราชนาวีอังกฤษถึงยังยืนยันว่ายังไงก็ต้องมีเรือบรรทุกเครื่องบิน ในเมื่อยุคแห่งจักรวรรดิที่ต้องดูแลดินแดนพ้นทะเลมันก็จบไปนานแล้ว อะไรคือเหตุผลจริง ๆ ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คำตอบทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันซ่อนอยู่ในบทเรียนที่ได้มาจากสงครามในอดีตนั่นเอง เอาละครับ นี่คือเส้นทางที่เราจะไปสำรวจหาคำตอบกัน เราจะย้อนรอยไปตั้งแต่วิกฤตการณ์ซูเอซ ไปดูสมรภูมิเดือดที่ฟอล์คแลนด์ แล้วก็กลับมาสู่ยุคปัจจุบันเพื่อเปรียบเทียบกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ก่อนจะไปถึงบทสรุปในตอนท้ายครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดต้องย้อนกลับไปในปี 1956 เลยครับ ที่วิกฤตการณ์คลองสุเอซความขัดแย้งในครั้งนั้นแหละครับ ที่เป็นเหมือนบทเรียนบทแรกที่ทำให้นิยามของเรือบรรทุกเครื่องบินในยุคใหม่มันชัดเจนขึ้นมา คือในช่วงวิกฤตการณ์ครั้งนั้นเนี่ย อังกฤษใช้กำลังทางอากาศจากสองที่ที่แตกต่างกันแบบคนละขั้วเลยครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยบินมาจากฐานทัพบนบกที่อยู่ไกลลิบเลยที่ไซปรัส ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็มาจากเรือบรรทุกเครื่องบินที่ลอยลำอยู่กลางเหตุการณ์เลยครับ และตรงนี้แหละครับคือจุดที่น่าสนใจมากคือ เครื่องบินทิ้งระเบิดที่บินมาจากไซปรัสเนี่ยโอ้โหทำงานได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ถ้าเป้าหมายคือสิ่งที่อยู่กับที่ วางแผนมาแล้วว่าจะถล่มตรงไหน เช่นตึก หรือว่ารันเวย์สนามบิน แต่พอเป็นเป้าหมายทางยุทธวิธีที่มันเคลื่อนที่ตลอดเวลา ต้องการการตอบสนองแบบทันทีทันใด บทบาทนี้มีแค่เครื่องบินจากเรือบรรทุกเครื่องบินเท่านั้นที่ทำได้ครับ เป้าหมายแบบนี้เขามีชื่อเรียกเฉพาะทางเลยนะครับว่า time sensitive target หรือแปลตรงๆก็คือเป้าหมายที่อ่อนไหวต่อเวลา ลองนึกภาพตามง่ายๆเลยครับ อาจจะเป็นขบวนรถถังที่กำลังเคลื่อนพล หรือเรือเร็วที่โผล่มาแวบเดียวแล้วก็หายไป เป้าหมายแบบนี้ถ้าช้าไปแค่นิดเดียวก็คือจัดการไม่ทันแล้วครับ ต้องเร็วต้องฉับพลันเท่านั้น เพราะฉะนั้นบทเรียนสำคัญที่สุดที่ได้จากซูเอซก็คือสำหรับภารกิจทางยุทธวิธีแล้วเนี่ยความใกล้คือทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ เรือบรรทุกเครื่องบินมันก็คือสนามบินเคลื่อนที่ที่เราสามารถลากไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ที่เราต้องการทำให้สามารถส่งเครื่องบินไปจัดการภัยคุกคามได้แทบจะในทันที เวลาผ่านไป 26 ปี บทเรียนจากสุเอซก็ถูกนำมาทดสอบในสถานการณ์จริงที่โหดยิ่งกว่าเดิมหลายเท่า นั่นก็คือสงครามฟอล์กแลนด์ในปี 1982 ครับ ลองดูนะครับ สงครามฟอล์กแลนด์เนี่ยเกิดขึ้นไกลจากฐานทัพอากาศที่ใกล้ที่สุดเป็นพันๆไมล์เลย อังกฤษก็เลยหยิบเอาตำราเดิมจากสุเอซมาใช้อีกครั้งเป๊ะๆเลยครับ ก็คือใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดพิสัยไกล โจมตีเป้าหมายใหญ่ ๆ ที่ไม่เคลื่อนที่ ส่วนงานยิบย่อยงานทางยุทธวิธีทั้งหมดก็ให้เป็นหน้าที่ของเครื่องบิน Sea Harrier ที่บินขึ้นจากเรือบรรทุกเครื่องบินรับไปเต็มๆ และถ้าอยากจะเห็นภาพให้ชัดนะครับว่าการไม่มีสนามบินอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันลำบากแล้วก็ซับซ้อนขนาดไหน เราต้องมาดูภารกิจที่ได้กลายเป็นตำนานไปแล้วอย่างปฏิบัติการ Black Buck เลยครับ มันคือการโชว์ให้เห็นเลยว่าการส่งเครื่องบินไปโจมตีจากที่ที่ไกลถึง 4,000 ไมล์เนี่ยมันวุ่นวายขนาดไหน ลองนึกภาพตามช้าๆนะครับ เพื่อจะส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด Aero Vulcan ไปแค่ลำเดียวเนี่ยนะครับ เครื่องบิน Vulcan ต้องบินขึ้นจากเกาะ Ascension พร้อมๆ กับฝูงบินเติมน้ำมันกลางอากาศวิกเตอร์อีกเป็นพรวนเลย จากนั้นก็เริ่มปฏิบัติการเติมน้ำมันกลางอากาศที่ซับซ้อนอย่างกับหนังไซไฟเลยครับ บางลำต้องเติมน้ำมันให้กันเองเพื่อให้บินไปต่อได้อีก แล้วก็ไปเติมน้ำมันให้วอลแคนอีกที เรียกได้ว่าเติมกันเป็นทอดๆตลอดทางเลยครับ และนี่คือตัวเลขที่ชวนอึ้งครับ รู้ไหมครับว่าภารกิจทิ้งระเบิดด้วยวาลแคนแค่ลำเดียวนั้น ต้องใช้เครื่องบินเติมน้ำมันกลางอากาศสนับสนุนมากถึง 18 ลำ โอ้โห มันคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดเลยครับว่า การไม่มีสนามบินใกล้ๆเนี่ย มันทั้งสิ้นเปลืองและไม่มีประสิทธิภาพอย่างมหาศาลเลยจริง ๆ โอเค นั่นมันเรื่องในอดีต แล้วยุคนี้ล่ะ ยุคของโดรน มันจะมาแทนที่บทบาทของเรือบรรทุกเครื่องบินได้หรือเปล่า เรามาดูทางเลือกในยุคใหม่กันหน่อยดีกว่าครับ พอเอามาเทียบกันจะๆแบบนี้ก็จะเห็นเลยครับว่า พวกอากาศยานไร้คนขับหรือ UAVs หรือพวกอาวุธร่อนสังหารที่เหมือนโดรนพลีชีพเนี่ย มันก็เก่งนะครับ เหมาะกับเป้าหมายเร่งด่วนเฉพาะกิจมากๆ แต่จุดอ่อนสำคัญที่สุดเลยก็คือ payload หรือน้ำหนักอาวุธที่บรรทุกไปได้ คือมันน้อยมากครับเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่จริง ๆ นั่นก็หมายความว่าต้องใช้จำนวนเยอะกว่ามาก เพื่อให้ได้อำนาจการทำลายล้างเท่ากัน เพราะฉะนั้นแม้ว่าเทคโนโลยีโดรนเนี่ยจะดูมีอนาคตที่สดใสมากๆเลยนะครับ แต่ในปัจจุบันก็ยังไม่สามารถเทียบชั้นแบบเครื่องบินขับไล่จริง ๆ ได้ ในเรื่องของพลังการทำลายล้าง และความยืดหยุ่นในการทำภารกิจที่หลากหลาย คือมันยังมีช่องว่างทางขีดความสามารถที่เครื่องบินแบบดั้งเดิมเท่านั้นที่ยังทำได้อยู่ครับ และทั้งหมดที่ว่ามานี่แหละครับ ที่พาเรากลับมาสู่บทสรุปจากหน้าประวัติศาสตร์ ว่าทำไมสนามบินลอยน้ำที่เราเรียกกันว่าเรือบรรทุกเครื่องบิน ถึงยังคงเป็นสิ่งจำเป็นทางยุทธศาสตร์อยู่ หัวใจสำคัญที่สุดที่เรียนรู้กันมาตั้งแต่สงครามที่สุเอซจนถึงฟอล์กแลนด์ มันสรุปได้สั้นๆเลยครับว่า สำหรับปฏิบัติการทางทหารที่ต้องการการตอบสนองทางอากาศแบบทันทีทันใด สนามบินที่อยู่ใกล้กับเขตการรบนั้น เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งยวด เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยโจทย์พื้นฐานมันไม่เคยเปลี่ยนไปเลยครับ นั่นก็คือจะทำยังไงให้สามารถส่งกำลังทางอากาศที่ทั้งทรงพลังและยืดหยุ่น ไปยังพื้นที่ที่อยู่ไกลบ้านมากๆ ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพที่สุด ซึ่งเรือบรรทุกเครื่องบินก็ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ข้อนี้โดยเฉพาะเลยครับ และสุดท้ายนี้ครับก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆเลยว่า ในยุคที่เต็มไปด้วยโดรนและขีปนาวุธความเร็วสูง สนามบินลอยน้ำขนาดยักษ์ๆเหล่านี้ จะยังคงมีที่ยืนและมีอนาคตอยู่ต่อไปได้หรือไม่ ประวัติศาสตร์ได้ให้คำตอบสำหรับโลกในปัจจุบันไปแล้ว แต่สำหรับโลกในอนาคตนั้น ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปครับ